สวัสดีค่ะ ดาวนะคะ จากมิตซูพระนครสาขาสายไหมค่ะ วันนี้ดาวจะพาลูกค้านะคะ มาชมรถกระบะ All New ไทรทันหัวเดี่ยว โฟร์ วิล สี่คูณสี่ มีทั้งเกียร์ธรรมดาราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ มีสีขาว สีดำ สีเทาดำ และสีบรอนซ์เงินค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะว่าวันนี้ดาวได้ตกแต่งอุปกรณ์ รถคันนี้ให้กับลูกค้ามีอะไรบ้าง เชิญชมเลยค่ะ ดูด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ จะเป็นสกู๊ปค่ะ รุ่นนี้มีให้ทั้งสองแบบ มีทั้งสีดำเงาและสีดำด้าน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แต่งแบบนี้หล่อตามใจลูกค้าเลยค่ะ และที่ ตรงใต้นี้นะคะ ก็คือ วินขนาด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ ใช้บรรทุกประมาณ สองถึงสาม ตันค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถ ติดตั้งอุปกรณ์ชุดนี้ได้นะคะ มาดูด้านข้างกันเลยค่ะ คิ้วล้อนะคะ จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วแบบมีหมุดค่ะ มีทั้งสีดำเงาและสีดำด้าน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ส่วนแม็กและยางรุ่นนี้จะเป็น Maxxis เอ ที และ แม็กลายระฆังขนาดขอบ สิบหก นิ้ว ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเป็นแบบ เอ ที หรือ เอ็ม ที ก็ได้ค่ะ มีให้เลือกหลายแบบหลายลายนะคะสำหรับแม็กและยางชุดนี้ค่ะ มาด้านข้างกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบันไดตะแกรงนะคะ มีแบบช่วงสั้นและช่วงยาว ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะว่าชอบแบบไหนสไตล์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ เป้ามือจับจะมีทั้งสีดำเงาและสีดำด้าน ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ และที่ขาดไม่ได้คือกันสาด ทุกคันต้องมีของมันต้องมีค่ะ รุ่นนี้นะคะ เชิญชมรอบรถกันเลยค่ะ อ่าที่ขาดไม่ได้เลย ของมันต้องมีทุกคันไม่ว่าจะเป็น หัวเดี่ยว โฟร์วิล เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ ตัวนี้จะเป็นคอกเหล็กดำค่ะ เสมอกับหัวเก๋งนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบคอกเหล็กดำก็สามารถเปลี่ยนเป็น roll bar แขนยาวหรือแขนสั้นมาพร้อมกับตะแกรงสวยๆได้เลยค่ะ เรามาชมด้านท้ายกันเลยนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็กสีดำมาพร้อมกับห่วงแดงนะคะสองคู่และมากับพ่อ ป้าย ไฟ สองป้ายทะเบียนนะคะ อันนี้แข็งแรงทนทานค่ะ มีให้เลือกหลายเจนนะคะ แต่ที่เราติดให้ลูกค้าจะเป็นเจนห้าค่ะ ด้านข้างนะคะที่ลูกค้าเห็นก็คือจะเป็นสติกเกอร์ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ จะเป็นในนามของอาชื่อบริษัท หรือจะเป็นสวนอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อดาวได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ดาวมิตซูพระนครสาขาสายไหมค่ะ ไปแล้วนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย